สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 10 เนาะจ้า ของวันที่ 9 ได้ส่งไปทางไลน์กระดาษแผ่นนี้เด้อจ้าเด้อ กระดาษแผ่นนี้ได้ส่งไปทางไลน์พี่น้อง ได้ส่งทุกวันละจ้ะ ขอมาทางไลน์แม่มิลาส่งให้ทุกวัน หลัก 10 หลักหน่วย บนและล่างเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 9 ลุ้น อันนี้บนหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 อันนี้ล่างของวันที่ 9 เด้อจ้ะเด้อ ของมื้อวานนี่เนาะ มื้อนี้ก็สิเอาลงคลิปให้พี่น้องขอมาทางคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาจะเอาลงให้ของลาวสตาร์บ่าย 3 บ่าย 3 45 นาทีเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 10 อันนี้คือของวันที่ 9 อธิบายพี่น้องฟังก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สูตรล่าง ส่งไปพี่น้องแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองหลายๆ คนเนาะจ้ะเนาะ เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันอยู่แล้ว เลขเพิ่นออก 68 ล่าง 024 บน 68 ล่าง ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ไปเข้าอยู่ล่างเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้เพิ่นเป็นเลขล่าง เข้า 68 บนเพิ่นออก 24 ก็เข้า นี่จ้ะ ตั๋วกันบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณ เพราะว่าเฮามีสูตรเป็นของตัวเองหลายๆ คน เป็นร้อยคนประมาณเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นซื้อสูตรมาก็ได้ เฮ็ดได้ตัวเดียวกัน ขอมาก็ได้ส่งหลัก 10 หลักหน่วย พี่น้องบางคนบ่มีสูตรเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดบนล่างที่ 9 กับ 6 ชนกันอยู่แบบนี้ แบบนี้มันบ่มาเด้อจ้ะเด้อ มาแต่ 6 เนาะจ้ะเนาะ มาแต่ 68 ว่าซั่น เอา ลุ้นต่อของวันที่ 10 กันจ้า มื้อใดยากก็บ่ได้ลงให้พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาก็เฮ็ดไอ้ตัวเดียวกัน เอา ฟ้าวก็บ่ได้เขียนให้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เขียนเตรียมพร้อมเนาะจ้ะเนาะ หลัก 10 หลักหน่วย อันนี้บนจ้ะ บน วิธีคำนวณก็มีเด้อจ้ะเด้อ อยู่คลิปใต้ๆ พุ้นละ แม่มิลาอันคำนวณไว้ให้พี่น้อง เฮ็ดเอาง่ายๆ เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเอาง่ายๆ เอา สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 หลัก 10 เด้อจ้ะเด้อ ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 ถ้าตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้จะเป็น 4 หลักหน่วยได้ 0 1 2 เข้าทุกวันละจ้ะพี่น้อง เลขลาวสตาร์เข้าดีจัง แม่มิลาซื้อบ่เป็น สูตรล่างจ้ะ อันนี้ล่างเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องหลายคนเฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่า หลัก 10 ชนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 6 กับได้ 4 ได้ 6 กับได้ 4 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 เป็นหลักหน่วย อันนี้คือสูตรล่างเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้ตัวเดียวกันละพี่น้องหลายๆ คนเนาะจ้ะเนาะ เอา มือก็สิดำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสวน <laughs> เฮ็ดสวนปลูกพริกปลูกสวนครัวเนาะจ้ะเนาะ สูตรล่างจ้ะ เอาวิ่งรูดก่อนจะลืม วิ่งรูดบนและล่าง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายวันก็ลืมๆ แน่พี่น้อง อันสูตรบ่ลืมดอก ลืมๆ อันบัดสิโหลดนี่ล่ะ <laughs> แม่มิลาบ่เก่ง แม่มิลาปึกจ้ะ วิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ 6 จ้ะ ชนอยู่แบบนี้ แม่มิลาจัดลงไว้แบบนี้ บางทีก็เข้า 100 เปอร์เซ็นต์ บางทีก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาจัดเลข 0 จ้ะ 0 หลักหน่วย 0 หลักหน่วย ชนกันอยู่แบบนี้ 1 กะชน 4 กะชนนะจ๊ะเด้อ พี่น้องสังเกตหรือเฮาสิเอาเลข 4 ใส่ แต่ว่าแม่มิลาจะเอาเลข 0 ใส่ วิ่งรูดบนล่างที่ 6 กับ 0 จ้ะ จับคู่นะจ๊ะเนาะ จับคู่ให้พี่น้องก่อน อันนี้หลัก 10 ชน ตัดทิ้งอยู่หม่องนี้ 69 ตัวชอบจ้ะ 60 40 41 40 41 งามเลขตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณบน เอา 61 จ้ะ ชนกันอยู่ 60 นะจ๊ะเด้อ ชนกันอยู่แบบนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลข เอา 60 ก็ได้ 60 61 41 ตัวเดียวกัน เอา 51 52 51 52 เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮ็ดง่ายๆ เพราะว่าวิธีคำนวณแม่มิลาก็เฮ็ดลงไว้คลิปเก่าๆ พุ้นล่ะจ้ะ เฮ็ดไว้ บางทีบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง พี่น้องก็เข้าไปชม เฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่า อันนี้คือลาวสตาร์ออกบ่าย 3 เนาะจ้ะเนาะ 15 นาฬิกา 45 นาที ลุ้นเบิ่งจ้ะ ของลาวสตาร์วันที่ 10 ว่าสิปังคือทุกวันบ่ ทุกวันก็ปังทุกมื้อล่ะจ้ะ พี่น้องก็ส่งไปทางไลน์พี่น้องเนาะ ขอมาก็ได้ส่ง บ่ขอมาก็บ่กล้าส่ง เกรงใจจ้ะ สูตรคำนวณบนจ้ะ นี่ก็สิได้เก้าคู่ อันนี้ได้หกคู่เด้อจ้ะเด้อ หลัก 10 หลักหน่วย แม่มิลาจับไว้สี่คู่ ลุ้นเบิ่งวิ่งรูดที่ 6 กับ 0 ลุ้นเนาะจ้ะเนาะ จะเอาฮานอยลงเด้อจ้ะเด้อ เอาฮานอย เอารัฐบาล รัฐบาลก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ ความฝันยังเข้าคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปช่วงสิ้นเดือนจังซี่ก็สิยาก ยากกับมันพี่น้องเฮาอยู่ พี่น้องเฮาเป็นคุณหมอเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นยามใดเฮาก็แล่นไป หลายๆ มื้อสิ <laughs> บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง ขอมาทางไลน์ก็ได้ส่งความฝันไปให้ 4554 พะนะ อันนั้นก็เรื่องของเลขรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ เฮาลุ้นกันใหม่ อันนี้คือลาวสตาร์พี่น้อง ขอให้ปังๆ ทุกวัน เจอกันในคลิปฮานอยเด้อจ้ะเด้อ กับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ รวยๆ จ้า สวัสดีจ้า